สวัสดี พบกับช่อง Tun Zilla X2 วันนี้มีเพื่อนส่งมาให้ผมเล่น เป็นโปรแกรม ถ้าใครอยากลองเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ มาเรามาลองกดตรงธงเขียวกัน
Answer yes.
โอเค ตอบใช่ อือฮึ
Example.
ตัวอย่าง
Is this a man?
เขาคือผู้ชาย
Yes, this is a man.
ใช่ เขาคือผู้ชาย ก็เราไม่ได้มาเล่นแบบจริงจังนะทุกคน เรามาเล่นแบบปั่นประสาท โอเค เดี๋ยวเรามาลองเริ่มกันเลย แมน
Is this a man?
ผู้ชาย Y E S is the a man.
Is this a man? Is this a man?
เอามา
Yes, this is a man.
ผมข้ามมาตรงบอยแล้ว โอเคนะ เป็นไง เสียงอย่างฮา
Is this a woman? Is this a woman?
No.
Is this a woman?
No.
Is this a boy? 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 Is this a boy?
บอย <laughs> บอย เอาโอเคนะ ผมจะอธิบายให้ฟัง นี่คือโปรแกรม Scratch นะ ก็คือเพื่อนผมเป็นพ่อเพื่อนผมเป็นคนทำเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ชื่อเนี่ย โอเคนะ ก็มันเป็นเกมไงที่ก็ตลกอยู่อะนะ อ้าวมาหน้าใหญ่เฉยเลย
Answer yes.
โอเค yes ตอบใช่
Example. Is this a man? Yes, this is a man.
ใช่เขาคือผู้ชาย ตัวอย่างนะ
Is this a man?
เอาไม่เอาดีกว่า No. He is
Is this a man?
No เขาไม่ใช่ผู้ชาย No no ไป ไม่เอาผู้หญิง เอาเป็น มีอีกไหม
Is this a girl? Is this a girl? Is this a girl?
No โอเคทุกคนก็ ผมว่านะคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วแหละ ความเกรียน
Answer yes. Example.
บาย
Is this a man?